วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปดูการเอาเรือนะคะขึ้นมาอยู่บนบกค่ะ ก็ตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เรามาถึงที่ชายหาดนะคะ และเราก็จะเอารถพ่วงมาด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะสตาร์ทเรือเล็กนะคะ เพื่อที่จะไปที่เรือที่จอดอยู่ในทะเลค่ะ นี่นะคะก็เป็นเรือค่ะ ตอนนี้คุณแฟนนะคะกำลังจะขับเรือเข้ามาเทียบที่ชายหาดนะคะ แล้วก็จะเอาเรือขึ้นรถพ่วงกันค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะคะ ก็ต้องค่อยๆนะคะ ใช้สมาธินิดนึงนะคะ แล้วก็ค่อยๆขับให้มาอยู่ที่แนวของตัวเสานะคะ ที่เราจะเอาขึ้นรถพ่วงกันค่ะ
การเก็บเรือนะคะ เอาเรือขึ้นบกค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จัดการล็อกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใช้รถแทรกเตอร์ค่ะ ลากขึ้นมานะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นการเก็บรายละเอียดนะคะที่ก่อนที่เราจะเอาเรือนะคะ ลากไปตามท้องถนนค่ะ เราก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ และเราก็จะเอาตัวเสาที่เป็นเสาของใบพัดค่ะ เอาลงนะคะให้เป็นแนวราบค่ะ นี่ค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ให้รถแทรกเตอร์นำไปเลยนะคะ และเราก็จะขับรถตามไปไปถึงบ้านเลยค่ะ ถึงบ้านเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เอาเรือขึ้นมาไว้ที่บ้านเรียบร้อยค่ะสำหรับหน้าหนาวนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ รับชมวิดีโอจนจบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ